ให้เจ้าไปกับเขา และดีแล้วบ่ต้องห่วงอิหย
มีกัล่องมีจังหวะเนาะ
งกับโตอ้าย ปล่อยอ้ายไปซาอ้ายมันคนผู้ให้หากอยู่กันไปคงบ่มีหยัง
เอ้ยกล่องส่วนตัวมานะ ฮะ
ดี สิ้นสุดกันแล้วกับคำว่าฮักที่สองเฮาฮักกันมาแต่ก่อนนี้พอได้พ้อคนใหม่เจ้าคือมาเป็นจังซี่กับสิ่งดีๆที่เฮาเคยมีให้
เออทำไทย เอาอัดแล้วบ่
กัน
เอาอัดดี
เจ้าบอกว่าอ้ายบ่สมเจ้าแล้ว ที่เคยแอวกันมา แต่ก่อนนี้ คนบ่มีใจก็เฮ็ดได้ส่ำนี้เขาคนผู้ดีแต่อ้ายก็มีแต่หัวใจ
แต่นั้นตั้งเต้า
อ้ายมันคนผู้หายเฮ็ดดีปานใดก็ได้ส่ำนี้ละน้ออ้ายมันคนบ่หล่อที่เจ้าเฝ้ารอ
เอ อ แม่น ส่ง ยาวนะ
ทุกเช้าทุกแลง อ้ายเฮ็ดหน้าแปงแสงในยามมื้อแลงที่เจ้าบอกลา อ้ายมันบ่มีค่าให้เจ้าไปสา ไป พ้อคนผู้ใหม่
ส่งยาวนะเออส่งยาวนะ
ต้องจบช้าๆนะทีเนี้ยเดี๋ยวจะขึ้น เจ้าบอกว่าอ้ายมาสมเจ้าแล้ว เจ้าบอกว่าอ้ายบ่สมเจ้าแล้วที่เคยแอวกันมาแต่ก่อนนี้ คนบ่มีใจก็เฮ็ดได้ส่ำนี้เขาคนผู้ดีแต่อ้ายก็มีแต่หัวใจ อ้ายมันคนผู้หายเฮ็ดดีปานใดก็ได้ส่ำนี้ละน้ออ้ายมันคนบ่หล่อที่เจ้าเฝ้ารอทุกเช้าทุกแลง อ้ายเฮ็ดหน้าแปงแสงในยามมื้อแลงที่เจ้าบอกลา อ้ายมันบ่มีค่าให้เจ้าไปสา ไป พ้อคนผู้ใหม่
ประมาณนี้ ท่อนท้ายน่าจะไม่ได้ใส่ มันจะลงแต่ต้องหาคำลงให้ได้ ไปพ่อครูใหม่แล้ว
ครับ ต้องหาท่อนลงก่อนนะเพราะเพลงนี้มันผมยังจื่อเนื้อร้องยังไม่ได้เลยเนี่ย
ถ้ามันรอบเดียวมามันเหลือแค่3 นาที
<laughs> ครับ
งั้นอาจจะต้องทวนเนื้อใหม่ทั้งรอบ
ครับ
ทั้งหมดเลย
ประมาณ
เพราะว่ามันได้แค่3 นาที
ครับ มันต้องประมาณเท่าไหร่
ไม่ถึง3 นาทีด้วยมันต้อง4 นาทีครึ่งประมาณนี้
4 นาทีครึ่งใช่ไหม
ถึงประมาณ4 นาทีบวกลบประมาณนี้
ไม่มันจะมีท่อนจบนะ และสุดท้ายนี้ให้เจ้าไปสา ไป พ้อคนผู้ไม้อันนี้มันจะเป็นท่อนจบสุดเลยนะ แต่ผมไม่ได้ร้องไงเมื่อกี้ผมจื่อไม่ได้
ไม่เป็นไรหาทางลงเอา
ใช่ใช่ผมยังจื่อไม่ได้ในห้าง <laughs> มันคือท่อนจบสุดท้ายเลย
ต้องหาท่อนจำเด้ ผมเบิ่งตอนอัดครูสลาครับ เราบอกเลยว่ามนต์แคนสิมี intro จำหม้องนี้ ดอกอ้อก็สิมี
อ่า
intro จำหม้องนี้
อ่าฮะ
เพิ่นสิบอกชัดเจนเลยต่ายสิมี
แม่นบ่
intro จำหม้องนี้ คนเล่นก็คือจารย์บอยขาเป๋นั่นล่ะ
อ๋อ
อืม
เลาสิเล่น
ใช่ ให้เจ้าไป
คือมนต์แคนเลาสิมีหม้องโยกหม้องหนึ่ง
กับเขา ก็ด
ดอกอ้อก็สิมีหม้องหีนึ่ง
แล้ว
คือคนค่อยจื่อได้เลย
แต่ทีเนี้ยเพลงเนี้ยในห้างถ้าเพลงนี้มันขึ้นแบบช้ามันจะสวยนะ ให้เจ้าไปกับเขา
จังหวะมันบังคับอยู่แล้วจังหวะเดียวกันตอกตอกตอกเดียวกันแต่ว่าเราใช้สำเนียงการร้องที่มัน
บังคับใช่ปะ
soft ลง
อา
ใช้สำเนียงช่วย
อ่าฮะ
จังหวะมันบังคับมันถอยไม่ได้เพราะจังหวะแต่ละเพลงมันจะบังคับอยู่แล้ว
Rhythm จังหวะก็คือจังหวะ
แล้วเราค่อยไปขึ้น
ขึ้นความหนักแน่นของเสียงเอา
ก็
อ่าฮะ
ความหนัก
พี่อาจจะออกแบบให้มันเป็นอะคูสติกหรือว่าก่อนที่จะไปใส่ช่วงหนักอย่างเนี้ย
อ่า ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงล็อกช่วงฮุกค่อยๆไปใส่หนัก
ใช่ แต่จังหวะ
ฮุกแรกอาจจะเบาไปก่อน
ครับ
พอขึ้นมาท่อนสองขึ้นมาค่อยๆเริ่มแรงขึ้น ไม่ให้ดังนะ feel อารมณ์ท่อนฮุกหลังนี่ค่อยแบบใส่อารมณ์เข้าไป
ใส่ใจขาดนะ
คือแยกห้องให้มันออกว่าอารมณ์ไหนอารมณ์ไหน
ผู้ซอยใจขาดเลยบ่
ผมก็ยังบ่ห้องบ่ทันกีตาร์เนี่ยแหละไอเรื่องของเรื่องอะไร
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเอาให้นานกว่าครูสลาอีกจะจัดให้
อ่า
ภาษาเพิ่นว่า
อ่า
dynamic
อ่า
เออ
อ่าเอาลองแบบ
dynamic
แอโร่
ถ้าไหนไม่ได้ก็คือ
ไดนามิกเอา
ในห้างต้องบอกผมด้วยนะเฮ้ยอันนี้ไม่ได้แน่ต้องใส่อารมณ์ตรงไหนบอก
aerodynamic เลย
จัดให้นู่นแหละพี่เตรียมที่นอนนอนนี่เลย3
ผมหน่อยนะ ลองดูนะ
วัน 3 คืน
ว่ามันต้องเฮ็ดหยังมันต้องบ้าเด้บ่สนใจเขาว่า
อ่า
เออต้องบ้าอีหลีต้องบ้าเด้
เดี๋ยว
ต้องพยายามควบคุมจังหวะให้มัน
กินน้ำก่อน
โอ้เฮียหมูหยองยองบ้าเด้
เสมอ
ให้เจ้าไป
เธอบ่เอ้ยมาซอยพอเด้อลูกละ
ดีแล้ว
เทอร์โบ
เอา feel แผ่วๆเสียงแผ่วแต่จังหวะคงที่ดึงตึกเดี๋ยวตอนร้องจริงมันจะมีต๊อกต๊อกต๊อกให้แต่เราควบคุมจังหวะให้ได้
กำลังสร้างภาพอยู่
ใช่ป่ะ
จะเริ่มร้อง
เดี๋ยว ผมปิดสัญญาณแป๊บหนึ่งมันจะได้ไม่มีตึ้ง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 ออกมานะ ให้เจ้าไปกับเขา ละดีแล้วบ่ต้องห่วงอิหยังกับโตอาย ปล่อยอายไปซาอายมันคนผู้ให้หากอยู่กันไปคงบ่มีหยัง ดี ผิดนะกีตาร์บ่ได้เอาไหมเอาไหม เอานะเอานะไอช่วงที่ ยังดีนะยังดี
ดี
ประมาณนี้เอาใหม่นะ ให้เจ้าไปกับเขา
โอ้ดีแล้ว
และดีแล้วบ่ต้องห่วงอิหยังกับโตอาย ปล่อยอายไปซาอายมันคนผู้ให้หากอยู่กันไปคงบ่มีหยัง ดี สิ้นสุดกันแล้วกับคำว่าฮักที่สอง อันนี้มันต่อกันไหมอ่ะ
ก็ดี
โทษ นั่นผมก็จื้อบ่ได้ละบัดนี้ เอาไหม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 โอ้ยเอาไหมนั่นนะในห้างก็ต้องบอกผมดิโอ้ยบ่บอกผมเลยเนี่ยผม
<laughs> คือเล่นตามเพลงไปเดี๋ยวกีตาร์มันไปเอง
เอานี่เฮีย
แม่นบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวดนตรีมันตามไปเอง
เอางี้ผมร้องเนี่ย ตามใจนักร้องนักกีตาร์ตามนะ
เดี๋ยว
<laughs> กีตาร์
<laughs>
เฮีย
ตามนะ
นักดนตรีเขามีหน้าที่ตามเราอยู่แล้ว
ผมถามนะผมฟังกัน
เอาเจ้าซอยข่อยจำ
ผมเป็นผู้ฟัง
เออแม่นต้องฟังผู้ฟัง
ซอยข่อยจื้อเนี่ย
ผมเป็นผู้ฟังเนี่ย
เป็นผู้ฟังค่อยๆอันใดบ่
เออแม่นแม่นแม่น
ไอ้
ได้เจ้าต้องบอกข่อยนะ
เจ้าคิดดีแล้วนะให้เจ้าคิดว่าตอนเจ้าสับล้างบ่ออกนะ
โอ้อันนี้อารมณ์เพลงดิ
เอออารมณ์เฮีย
อืม
ไอ้ตอนที่เราสับล้างบ่ได้ระวัง
เอาไหมเอาไหม เพลงนี้มันเป็นเพลงอกหักเด้บัดนี้
นั่นละอกหักนะ
เอาอกหักนะ
ที่ว่าสับล้างที่ว่าแยกบ่ได้นะเขาใส่หลายๆว่า
อินเนอร์
ตอนที่เขา
โอเคโอเค
พี่หมูหยองผมถามกัน ไอออกแบบเพลงนี้ก่อน
เจ้ามันนั่งไก่ข้างๆโอ้ยเป็นนั่งสักไกลเลย
เอออยู่นี่ละเห็น
เออ
บ่ไกลกันดอก
พินจะได้เข้าพินจะได้เข้า
พินมันจะได้เขาเนี่ยเขาทายอยู่เนี่ยมันจะได้เขามา
บ่ว่าสับล้างกัน
ไม่ถ่ายยังเนี่ย
บ่ไอ
พูนไทยพูน
ผู้
อ๋อ <laughs> ต้องมีเลย
เจ้าของนะผู้ว่าออกแบบนะไออยาก
เพราะว่าเพลงเนี่ยผมที่ขึ้นอย่างนี้
ให้คิดดีแล้ว
ให้เจ้าไปกับเขา
ดี ดี
และดีแล้ว
ฮู้แล้ว เจ้าบอกคนละภาษาซื่อๆข่อยเข้าใจว่าเจ้าอยากให้เริ่มต้นเป็นอะคูสติกเนี่ย
แต่ว่า
ประมาณนี้คือเบาอ่ะ
ให้คิดตอนว่า
บอเพลงนี้สิคูสติกบ่ได้เพลงนี้มันต้องดีไปพร้อมเพราะว่า
ผู้สาวก็มาเมียก็กำลังโทรหาสินะ
หันเอาคูสติกผมไปบ่เป็นเลย
เข้าใจเจ้าเข้าใจผิดอะคูสติกเนี่ยก็คือเบาโดยยังไม่ขึ้น rhythm ของกลอง
ไม่มันมาเบาก่อน เบาก่อน ยังไม่ขึ้นหนัก
แล้วในห้าง
กลองมาขึ้นขั้นสอง
เนื้อร้องกับดนตรีของคลอไปเนี่ย
อืม
มันบ่
อะคูสติกแปลว่ายังไม่ขึ้น
อะคูสติกก็คือเกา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 
ยังไม่ขึ้น
ถูกต้องถูกต้อง
ก็คือยังไม่
เอาโอเคโอเคลองเบิ่งกันนะ
ก็เหมือนเมื่อกี้ผมใช้นิ้วดีดแทนที่จะเป็น pick อ่ะ
มันเริ่มเบา
มันจะเบามันจะนุ่ม
เบานุ่ม
อ่ะเอาลองเบิ่งหันอันไหนบ่ได้ก็คือ
อ่า
อันนี้บ่เป็นหยัง ให้เจ้าไปกับเขา และดีแล้วบ่ต้องห่วงอิหยังกับโตอาย ปล่อยอายไปซาอายมันคนผู้ให้หากอยู่กันไปคงบ่มีหยัง ดี สิ้นสุดกันแล้วกับคำว่าฮัก ที่สองเฮาฮักกันมาแต่ก่อนนี้ พอได้พ้อคนใหม่เจ้าคือมาเป็นจังซี่กับสิ่งดีๆที่เฮาเคยมีให้ กัน เจ้าบอกว่าอ้ายบ่สมเจ้าแล้ว ที่เคยแอวกันมาแต่ก่อนนี้ คนบ่มีใจก็เฮ็ดได้ส่ำนี้เขาคนผู้ดีแต่อ้ายก็มีแต่หัวใจ อ้ายมันคนผู้หายเฮ็ดดีปานใดก็ได้ส่ำนี้ละน้ออ้ายมันคนบ่หล่อที่เจ้าเฝ้ารอ ทุกเช้าทุกแลง อ้ายเฮ็ดหน้าแปงแสงในยามมื้อแลงที่เจ้าบอกลา อ้ายมันบ่มีค่าให้เจ้าไปสา ไปพ้อคนผู้ใหม่ เจ้าบอกว่าอ้ายบ่สมเจ้าแล้ว ที่เคยแอวกันมาแต่ก่อนนี้ คนบ่มีใจก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ เขาคนผู้ดีแต่อ้ายก็มีแต่หัวใจ อ้ายมันคนผู้หายเฮ็ดดีปานใดก็ได้ส่ำนี้ละน้ออ้ายมันคนบ่หล่อที่เจ้าเฝ้ารอ ทุกเช้าทุกแลง อ้ายเฮ็ดหน้าแปงแสงในยามมื้อแลงที่เจ้าบอกลา อ้ายมันบ่มีค่าให้เจ้าไปสา ไปพ้อคนผู้ใหม
ว่า
่
ถ้าคีย์ขึ้นอีกหน่อยน่าจะได้ feel นี้เพราะมันดูมันยังต่ำอยู่
อือ
ขึ้นอีกสักคีย์หนึ่ง C sharp C D หรือไม่ก็ดีเลยนะเดี๋ยว
ก็เหมือนที่ในห้างบอกผมอะว่าแปงไอ้ยามมื้อแลงอะตอนแรกผมมื้อแลงผมขึ้นเลยนะแต่ในห้างบอกว่าเอามื้อแลงลงมันก็จะมาเข้าคอร์ด
ครับ อันถูกแล้วแรงแต่ว่าเพิ่มคีย์ขึ้นมาให้มันอารมณ์มากกว่านี้เพราะว่าเนี่ยมัน
แต่ทีเนี้ยมันจะเป็นเนื้อร้องงี้
เฉย
พอสิ้นสุดคนผู้ใหม่มันต้องเล่นไปต่อนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มาจบ
โซโล่โซโล่อ๋อเล่นต่ออีกทีนึงเอาโซโล่ท้ายอีกทีนึง
มาจบ มาเล่นต่อ ใช่ครับมันจะมาโซโล่ท้ายใช่ครับแล้วก็มาจบ
มีโซโล่ท้ายด้วยมี outro intro outro แล้วก็จบ
และสุดท้ายนี้
แล้วลงกีตาร์เบา
ให้ และสุดท้ายนี้
แล้วพิณคอ
ให้เจ้าไปซา มันจะเล่นลูกคอแต่ผมไม่มีลูกคอดิ
ไม่เป็นไร กระโดดร้องเอา
<laughs> ให้เจ้าไปซา
กระโดดร้องเอา กระโดดร้องเอาดูมือเอาซาเดี๋ยวผมฝึกให้เลยอ่ะ
เขย่าเขย่าเขย่าขา เขย่าขา
ซา ดูมือตัวเองแล้วก็
ให้เจ้าไปซา
ตาม ดูมือ
อย่างเงี้ยเหรอ
ฝึกอย่างนี้เลย
อ๋อ
ลาอาคือลูกคอวิธีฝึกอย่างนี้
เจ้าออกเสียงให้เต็มก่อนแบบว่า
เห็นไหม
แล้วค่อย
เสียงเจ้าตรงก่อนเอาเจ้าลองอากัน
ซา
และสุดท้ายนี้ให้เจ้าไปซา
แล้วมือดู
อ๋อเป็นจังซี่ไข่เงาแน่เด้อวันนี้
นี่เทคนิคอยู่นี่
เจ้าลองเอาไม้ก่อนเอาไม้ว่าหันอากัน
และสุดท้ายนี้ให้เจ้าไปซา
เจ้าต้องปล่อยลมให้มันห่อน
จริง
อ๋อเป็นวะ
จริงๆแล้ววิธีของเพลงเนี่ย
ต้องเขย่าขา
ฮะ
ต้องข้ามห้องไปถึง3ห้องเลยเด้ซ
อืม
เดี๋ยวลุกขึ้นก่อนบัดนี้
เขย่าขาดีกว่า
ไปสิ
และสุดท้ายนี้ให้เจ้าไปซา อะไรที่บอก
<laughs> ไม่ได้
ที่บอก
แต่ว่าไอ้คิดว่าสิ
เขย่าขาดีกว่าวะ
สมมุติห้อง1ห้อง2ห้อง3นี่เจ้าซา นี่บัดนี้เจ้าลองไปฮอนห้องที่2กับ3นี่
โอ้ย
ซา
อ๋อเห็นว่าโอ้กูไป
จนให้มันเฟดเอาลงไปจังซี่นะ
ประกอบเคียงดีกว่าง่ายกว่าลองเพลงอีก
เราไปฝึกพี่วิธีฝึกคือ
เอาเจ้าเห็นบ่
ทำตามมือตัวเอง
และสุดท้ายนี้ให้เจ้าไปซา
เริ่มแล้ว
ยังจีบอกนี่ยังไง
ซา
ยาวไป
แม่นหยังเนาะบัดนี้
ให้มันเฟดเอาลงไปจังซี่เลยให้มันข้ามห้องไปไกลๆจนว่าดนตรีเขาสิหมดพุ่นละ
อืม
มันสิจำ
แต่อย่าลืมนะว่ามันจะให้เจ้าไปสาเนี่ยคือ ในห้างต้องเล่นไปก่อนปั๊บปั๊บปั๊บ
สอง
แล้วมันจะมาจบ
อืม
และสุดท้ายนี้ให้เจ้าไปสา อย่างนี้ป่ะ
สา
แล้วผมต้องทำมืออย่างนี้ด้วย
ไม่ต้องนี่คือวิธีฝึก
ยก
อ๋อ
ที่ผมให้ดูคือวิธีฝึกนั้นเนี่ยสาให้ดูมือตัวเองสาอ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 าดูมือตัวเองถ้าเราลำพังเดียวๆไม่ได้สาถ้าฝีมือแล้วโอเคได้อยู่แต่ถ้าฝึกเองเนี่ยสามันไม่มีแรงบันดาลใจ
ตัวอย่าง
อ๋อผมก็ว่า
ใช่ไหม ดูมือสา นี่คือวิธีฝึก
และสุดท้ายนี้ให้เจ้าไปสา
ดูมือไม่ใช่มือไปไงให้ดูมือดูมือแรงบันดาลใจคือมือ
และสุดท้ายนี้ให้เจ้าไปสา
ดูมือลง เห็นไหมเริ่มจะได้